สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อเด้อมื้อนี้ก็สิพามาเอาบักม่วงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบักม่วงมื้อนี้สิเอาบักม่วงไปตำก่อน โอ้ยดกคักดกแน่เลยอื้อ ยุคโควิดกินบักม่วงกันเด้อค่ะพี่น้อง มาเก็บเอาบักม่วงค่ะพี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ใบกระท่อม อื้อ เหี่ย โอ้ยเก็บบักม่วงไปกินก่อนพี่น้อง พาไปเบิ่งใบกระท่อมเด้อพี่น้อง นี่จ้ะใบกระท่อม ใบบักม่วงค่ะพี่น้อง